เอาหน้าจอ
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมก็มาเล่นไลลานะ
Enemy reaches the battlefield.
ไลลา กับ skin ใหม่ของเขานะครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามมีโนแลนด้วย skin 11 11 อย่างสวยแต่ผมเคยมีแล้ว
Set sail for the next lighthouse.
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห่อโนแลนนะครับผมเพราะว่ามันก็พอเล่นได้ก็เล่นสนุกอยู่นะ แต่ถ้าเกิด late game ก็จะเล่นยากนิดนึง นะครับสำหรับโนแลนนะเป็นตัวที่ burst damage ต้นเกมได้ดีมากต้นเกมกลางเกม นะฮะ late game อาจจะไม่สู้ตัว late จริงๆอย่างเงี้ย ถ้าเจอทีมแท้งก็สู้ยากครับผม
Guiding light!
ยืนเลนเนี่ยผมเราเจอ ฮาริสนะครับผม
Always been my anchor.
ฮาริสไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบแก้ทางไลลาได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะฮาริสเนี่ย ผมจำได้ดีเลยเวลาเจอไลลาเนี่ยเจอไลลาก็เอาฮาริสมาเพราะว่ามันมี skill พุ่งกับทำ damage แล้วเพิ่มเกราะด้วย เล่นไม่ยากตัวนี้เล่นไม่ยาก เล่นผมเล่นได้หมดละเลน
We are not alone.
ไอฮาริสเลนกลางฮาริสเลนนักยิง แต่ฮาริสป่ายังไม่เคยเล่นฮะ
First blood.
ว่าโหดอยู่นะ นี่ได้รองเท้าตีเร็วครับ รอของก่อน ยังโดน <laughs> โอ้ดูโคตรแรงเลยดิหายไปครึ่งหลอดแล้วของผมนะ
I have a promise to keep.
ดูฮาริสมันแรงขนาดนั้นนะมันเป็น damage เวทนะครับผมแล้วเรายิงไปไหม มันยังไม่หมดครึ่งหลอดเพราะว่าตอนที่มันกระโดด skill ที่มันกระโดดนะมันจะมีเกราะเห็นไหมครับกลมๆอ้อมตัวมันนะ
Slain.
เนี่ยนี่แหละมันทำให้มันแบบ อึดในระดับหนึ่งเลยเห็นไหมถ้าไม่มีเกราะมันจะเข้าลึกอยู่
Guiding light!
แต่มันมีเกราะนี่ไงก็เลยปิด damage มันไม่ได้ครับ แล้วมี skill mobility ซึ่งไลลามันขา
As long as the stars still shine,
ตายกว่า นะ
my voyage will continue.
ไลลานะฮะมันไม่มี skill mobility หรือ skill พุ่ง skill ที่เพิ่ม สมรรถนะในตัวของมันอะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า skill มันเป็นแบบแรงๆแล้วระยะมันไกลอันนี้คือสิ่งที่มันแลกมาคือมันยิงไกลนะครับผม
Light the beacons!
เราต้องพยายามยืนระยะให้เป็นนะถ้า skill แบบศัตรูมันพุ่งมาเนี่ยพุ่งมาอย่างเงี้ยก็ระวังครับผม
He's always watched over me.
ดูเหมือนศัตรูเนี่ยพยายามอยากจะตอดเราให้ได้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อย่างนี้ก็พอที่จะบอกว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนิดนึงเห็นไหมเห็นไหม
Feel their resonance.
ดูดิ เห็นไหมหรือถ้ามันเข้าประชิดตัวมันจะได้เปรียบเรานะครับผม แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ skill หนึ่งผมโดนอะเจ็บผมบอกเลยว่าเจ็บ
I set out on this voyage alone,
เผลอๆ ตายได้เลยนะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ
but I won't return without him.
เอาศัตรูก็ปล่อยมาช่วยอีกแล้วมาแล้ว นาน่าครับผม skin นี้ก็สวยนะนาน่าไอ้ skin บรีดใช่ไหมบรีดเบนเดอร์นะ มันจะเป็นดูโอกัน ของนาน่ากับอันดัต
Still searching for me.
นัดก็เท่มันจะเป็นเหมือนตัวสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างที่คล้ายๆค้างคาวบินได้ นะครับ
Careful! The enemy is missing.
หน้าก็จะเป็นเหมือนกับตัวอะไรไม่รู้นะครับถ้าเสกไปแล้วมันจะเหมือนแบบขี่ลูกบอลเท่น่ารักดี ส่วนตัวก็ชอบนะ
Even if I must repair every lighthouse,
ดีกว่า Collector อีกอ่ะ
I won't give up.
ผมพูดเลย
Light the way!
ราคามันเจ็บกว่ามั้ง
For all the Laylas out there.
ข้างล่างเขาโนเนียกันเราก็อย่างนี้ครับนัวๆไป เฮ้ยเขาถึงตัวว่ะ ต้องถอยนะครับไม่มี flicker ยิงถอยยิงถอยโอ้โหต้องกลับแล้ว
Together we're invincible.
Has been slain.
ได้ไหมนะ
An enemy has been slain.
ได้อยู่ขอฟาร์มก่อนแป๊บนึง ไม่ให้มันชนเลน
For all the Laylas out there.
แล้วกลับบ้านได้ เลยครับ
Guiding light!
มาฟาร์มมา ระวังแค่ศัตรูตอนนี้ศัตรูเนี่ยมันโอ้มันโดนกดเลนอย่างนั้นแต่ว่าจะตายแล้ว หมายถึงกุชิออนอาจจะตายแล้ว เรายังไม่มีอันนี้เฉยไม่มี ของพอ ส่วนศัตรูเนี่ยมันยังไม่ค่อยโถมมา
Addition to my Nexus rifle.
มากเห็นแต่หน้าๆนะ ถ้าศัตรูเริ่มโถมนี่ลำบากละ
Killing spree.
Purify!
ตอนนี้จากกระแสนะจากกระแส skin ไลลา Legend นะ ผมไปฟังมาก็แบบไปเห็นมาว่า กระแสของมันก็คือตัวละครไลลาเนี่ยเอฟเฟกยังไม่พอ skin ตัวเนี้ย มันไม่สู้ skin ของอัลฟาที่มันมีเอฟเฟกแบบว่าฆ่าครบ10ตัวแล้วจะเปลี่ยนร่าง นะ ผมชอบอัลฟามากมันหวือหวาดี โอ้โห ระวังด้วยนะครับ
Careful! The enemy is missing.
ผมว่าไลลานี่มันก็สวยอยู่นะก็สวยอยู่นะแต่ยังไม่สุดใช่ไหมล่ะยังไม่สุด ก็รอไปก่อน เพื่อเขามีการดัดแปลงปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
An enemy has been slain.
โอ้เอาละเดี๋ยวหลอดเราก็ตึงๆนะ
You can find memories from various dimensions adrift here.
An enemy has been slain.
อืม
Superb tanking.
มาแล้วมาแล้วโอ้ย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 เจ็บโอ้ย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 เจ็บพลิกใส่เลย โอ้ไม่ได้ เฮ้ยมีคนมาต่อ ไม่นะ ไม่นะ ได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่โดน อุ้ยอีกลูกหนึ่ง
Guiding light!
มันไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตาย
Shut down.
เออเด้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 อมีใครอยู่เปล่าวะโอ้ว่า
Our turret has been destroyed.
ไงฮาริด นี่ก็มาวะ
An enemy has been slain.
ไม่ได้คิวเลย
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
ยิงไป
Solo kill.
ผมว่ามันดูเงียบๆอยู่นะแต่ว่าเฮ้ยมันยิงเว้ย มันอยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละไอโนบาเลีย โคตรแรง ระวังก็ดี
We are not alone.
มึงจะเอาให้ได้ใช่ไหมโนบาเลียมึงเนี่ย
Down. Epic outplay.
อย่า warp ตรงนี้นะโดน mark โดน mark อยู่ตอนโดน mark อยู่ เดี๋ยวมันยิงมา เฮ้ย
Reunion. Guiding light!
ต่อ
He's always watched over me. Now it's my
จังหวะนี้คือเพื่อนเขาไปเล่นกลางเล่นล่างหมดอะเรารีบดัน
Ally has been slain.
นะผม เซียวเหมือนกันแต่ว่าดันไปก่อน
Your team destroyed a turret.
พอจบป้อมก็ถอยก่อนได้ครับเผื่อมันพุ่งมา มันจะเอมาเดี๋ยวมันจะไม่งาม
I set out on this voyage alone, but I won't return without
An ally has been slain.
ว่าเดี๋ยวจะไปเล่นกลางซะหน่อย เอาฟาร์มก่อน เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันด่ากู
I can feel their resonance.
<laughs> เดี๋ยวมัน ด่าเดี๋ยวกูชวนด่า จังหวะนี้ยังไม่ถึงเวลา จริงๆก็ไปเอา buff red ได้นะ ถ้าป่าให้นะ
Dispel the fog! The fate of all dimensions rests on our shoulders.
ปืนเพิ่มระยะเป็นของที่สำคัญเรามาแล้ว ไอเทมหลักเลย ย้ำๆกด skill 2ย้ำๆไว้นะเผื่อมีการจ้าเอ๋กันเกิดขึ้นในพุ่มไม้อะ
Using the lighthouses,
<coughs> ถ้า skill 2มันโดนนะ
perhaps my voice can reach him.
แล้วก็กด โจมตีธรรมดาใส่
Killing spree. Enemy double kill.
โอ้ค่า2เลยป่ะ
Our turret has been destroyed.
รอกันเลนกลางก่อน
Ally has been slain. Our turret is under attack.
เข้าแล้ว <coughs> เฮ้ยเข้าลึกด้วยเข้าลึกด้วยโอ้โหโดนไปครับผม อย่างลึกเลย เดี๋ยวกลับไปตั้งหลักกลับไปตั้งหลัก เนี่ยมันพยายามยิงไล่เรามาครับผมโนวาเลียนะ มันเริ่มแบบชินมือแล้วมันเริ่มแบบนั้น ละ
Our turret has been destroyed.
ยิงแม่นยิงแม่น
Our turret is under attack.
You can find memories.
From various dimensions to
ไปอ่ะ โอ้เกือบโดน โอ้ <coughs>
An enemy has been slain.
แต่ skill ช่วยเพื่อนไปเรื่อยๆก่อนไม่มีอะไร
Superb tanking.
ปล่อยเลยมา ไปเลยลุยต่อ กระดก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 ฮิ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  เอาโนวาเลียให้ได้กูโดนยิงอีก
Under
ขอเลือดหน่อย
Destroyed. Ally has been slain.
นี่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  โดนไปซะ
Our inhibitor turret is under attack.
เฮ้ย ยิงไป ให้จอห์นสันมันบังไป
Killing spree! Instant kill.
ลดแล้วเว้ยมา อยู่ไหนกันจ้ะ
Our turret is under attack.
มา โนวาเลียไม่ชนไม่ชน
Been double kill.
ชนไม่ได้ชนไม่ได้มันหาจังหวะเข้าอยู่
He's always watched over me.
อุ้ยอุ้ยมึงตายมึงตายโนวาเลีย
Triple kill.
สำคัญจริงๆตัวนี้
Guiding light! Dad has always been my anchor.
มาบเขาให้ โอ้โหไซดีฟไซดีฟไปแล้วไซดีฟ
Purify!
ยังมาย่างกันอีกฮะ
Every version of me out there, we're all looking forward to this reunion.
Monster kill.
ผมว่าเฟย่าฝ่ายตรงข้ามนี่แจกยับเลย แบบเข้าไม่สนเลย
The fate of all dimensions rests on our shoulders.
รู้ว่าตัวมัน เก่งนะแต่ว่าจะ เข้าดื้อๆแบบเข้าโง่ๆไม่ได้นะฮะไม่ใช่ตัวที่แบบว่าเป็น damage เวอร์วังอะไรขนาดนั้น ถ้าลำหนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคเลยแต่ถ้าโดนลุมอ่ะ ก็ไม่ไหวอ่ะ
Using the lighthouses,
Ally has been slain.
perhaps my voice can reach him.
ก็มีไลลา stun ตัว stun เยอะเงี้ยลำบากตัว burst ตัว stun
Even if I
โอกาสลำมันน้อยอ่ะ
every lighthouse,
แป๊บเดียวก็แตกแล้วอ่ะ
I won't give up.
ต่อไปขี้ใหญ่นะฮะ จำไว้ก่อน <laughs> เสียวๆเว้ย ดักรอมันจะส่องมันยิงสุ่ม ไปวะ
We will find each other
แต่ว่าเสียงมันยิงนะเสียง
in this and every dimension.
โนบาเลียนะ ตรงนู้นตรงนู้น
Godlike.
อ้าวเรียบร้อย
Kill.
Light the way!
ยิงโดนด้วยว่ายังไง เฟย่า
Ally has been slain.
<coughs> คนตกบ่อยแล้วด้วย <coughs> ไอ
Even if I must repair every lighthouse, I won't give up.
Initiate retreat is ready.
บ
Legendary!
ี
Kill.
โนวาเลียไอตัวนี้สำคัญนะผมไม่ค่อยชอบมัน ทั้งสองทั้งอะไร damage มันก็เวอร์อยู่ late game ถ้าโดนเนี่ย
You can find memories from various dimensions.
Adrift here.
ยิงไปแต่ไม่ตายแล้วนะน่าจะมี passive ไม่มี passive มันไม่ตายเลยอะ
Ult is not ready.
ระวังคุชิออนตุ้มเดียวนั่นน่ะ มันศัตรูมาวะเดี๋ยว เป็นฮาริสโอ้ฮาริส
Has been slain.
Purify!
แตกฮาริสแตก
You should have never tampered with the lighthouses.
<coughs>
Request backup.
ยิงหลอดได้นะ
Long as the sky over
Initiate kill.
รู้สึก
My voyage will continue.
เหมือนป่ายังไม่พร้อมงั้นไม่เป็นไร เอาเลือดไปเอาเลือด
Dad has always been my anchor.
ขี้ใหญ่มาน่าจะแรงขึ้นนะจริงๆขี้ใหญ่เนี่ยควรจะออกช่วงกลางๆเนาะที่ผมออกท้ายๆผมไม่เล่นดับฉากไง แต่จังหวะจริงๆออกเลยก็ได้ออกต้นๆเลยก็ได้ <laughs> ต้นเกมกลางเกม ออกท้ายเกมก็ได้เหมือนกัน
He's always watched over me.
แต่มันจะกว่าจะปิด damage ได้มันยากไง
Now it's my turn.
Killing spree.
เรียบร้อยโอ้โหโดนยิงโคตรเจ็บ
Another shipwrecked soul. Light the way!
<coughs>
Purify!
โอ้โหโอ้โหเจ็บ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 
Legendary. Instant kill. Double kill.
อยู่กลาง ว่ะ
Your team destroyed a turret.
มันกำลังเซฟป้อมอยู่
I set out on this voyage alone, but I won't return without him.
หรือว่ากุชอนทำ หน้าที่ได้ดีนะแบบว่าไปล้วง โนวาเรียล้วงอะไรเงี้ย
An ally has been an enemy has been slain.
หน้าที่ของมันเลย จัดการตัว damage นั้นซะ
Ally has been slain.
จนกว่าเราจะเกิด <coughs>
Guiding light!
ไม่ทันว่ะ
An ally has slain Lord.
Don't interfere with the lighthouses!
ขอแล้วกันนะ
I have a promise to keep.
late game แล้ว
Guiding light!
Shut down.
โอ้ โนบาเรียมันอย่างตึงเลยอ่ะไม่เอาคืนได้อะแรงมากครับ แต่ว่าแตกไปแล้ว เดี๋ยวหลอดไปแก้แค้นให้แล้ว
An enemy has been slain.
เดินหน้าเต็มกำลัง เตรียมพร้อมเตรียมพร้อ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 ม
Light
ยิงไป
Ally has been slain. Ally has Your team destroyed a turret.
จะจบเกมแล้วเพื่อน ยิง skill ว่าวว่ะ
Mega kill.
ที
Ally has been
ต้องปล่อยครับศัตรูโอ้โหไม่ใช่อะไรหรอกนะ มันเหลือ2อะทีมเราตายหมดครับผม
Your team destroyed a turret.
ทูชอนเพิ่งเกิด
Together we're invincible.
Your team destroyed a turret.
skill 1ไม่โดนว่ะ
Out there,
เฮ้ย2ว่ะ
all looking forward.
โอ้ โหโคตรแรง
Navigator must answer the call.
Our turret is under attack. Enemy rampage. Our turret has been destroyed.
ยิงไป <coughs> เพื่อนตายหมดแล้ว ต้องยิงคลิปเคลียร์บ้านก่อนแป๊บนึง
I am a navigator!
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ส่องกูอีกแล้วส่องกูอีกแล้ว มากูฟิกอะ ต้องเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย แม่งกะไม่ถูก
I set out on this voyage alone, but I won't return without
นะครับ รอไปก่อนนะครับ เพื่อนเริ่มเกิดแล้วยื้อไป
Our inhibitor turret is under attack.
จนเพื่อนเกิดนั่นแหละ เสียงหลอดนี่ว่ะมันเตรียมเกิดแล้ว <coughs>
Attack the Lord.
Light the way!
โอ้ระวังระวัง ยิงไม่โดนว่ะ
Even if I must repair every lighthouse,
Shut down.
ไม่ได้โอเคโอเค
I won't
ไป
Enemy has
ระเบิดตุ้มโชว์หน่อย
Guiding light!
ผู้ยิงไม่โดนอีก skill นี่
Enemy rampage. Ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
เอาหน้าจอหน้าจอ เห็นไหมครับ หน้าจอมันหมุนไปเองเลยเมื่อกี้ มันลงโอ้กระพริบกระพริบแล้ว มันเดินเองเดินเอง โอ้นี่แหละนี่แหละผมเล่นนานไม่ได้ ถ้าเกมมันยืด
An errant ship never drifts astray.
เยื้อนี่ผมโอ้ หน้าจอเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยคือเครื่องมันไม่ดีอ่ะ เครื่องมันจะมีปัญหา ผมทำคลิปไม่ได้ เนี่ย <coughs> มันตกบ่อยอะไรเงี้ย มันโดนน้ำฝน มันโดนอะไร มันโดนบ่อยครับ ผม
Long as the stars still shine,
เนี่ยแล้วมันเกิดอาการแบบ
my will continue.
รวนๆแล้วเนี่ย ผมไปเช็คดูแล้วไม่เป็นที่เน็ตเน็ตก็เน็ตช้าก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้แล้วนี่มัน
The perfect addition to my Nexus rifle!
แปลกๆเป็นทุก เกมด้วย นั่นโอเมจิก็เป็นนะฮะถ้าเล่นนานๆเกมนี้ก็เป็น แต่ถ้าเล่นเกมอื่นจะไม่เป็นนะพวกเกม RPG พวกเกม Turn Based เกมอะไรไม่เป็นหรอกถ้าเป็นเกม MOBA เป็น
Dad has always been my anchor.
ปุ่มวิ่งจะค้างครับผมไปค้างเลนบนอะไรเงี้ยจะวิ่งวิ่งวิ่งเองบัฟไม่ได้ มันจะค้างวิ่งไปเองเลยนะครับ
An enemy has been slain.
<coughs> หรือว่าแย่อยู่ <coughs> ยังดีนะเมื่อกี้ยังฆ่าโนแลนได้ไม่งั้นเราก็ แย่เหมือนกัน
Every version of me out there, we're all looking forward to this reunion.
Ally has been slain.
Light the way!
Killing spree! An enemy has been slain.
Better luck in another dimension.
ยิงเราสามารถขายรองเท้าออกแล้วออกดาบเขียวได้นะ แต่บางทีผมก็ลืมออก <coughs>
An enemy has been slain.
ประตูตายไปหมดแล้ว คือโนแลนใช่ไหม เราขาดแค่คีปครับ ไม่มีคีป
We will find each other
อ้าว ขึ้นไปอย่างนั้นเลย
in this and every dimension.
ไม่นะ ไม่นะ โนแลนคนนี้
Killing spree!
<coughs> ชนบ้านวะ
Your team destroyed a turret.
จบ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  <coughs>
Victory!
มันมีสเลดคาคอตลอดเวลาเลย ไม่ไหวจริงๆโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะ ก็เล่นแบบ เกือบแบบ <laughs> เกือบไม่รอด <laughs> วุ่นวายสักนิดหนึ่ง อะไรวะเนี่ยแจ้งเตือนโอ้มันมีเกมใหม่ เกมแบบ register อะไรเงี้ย <coughs> โอเค ได้ โลมเราเอาเรื่องอยู่